สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ยายเพ็ญมาเปิดคลิปตรงบ้านพี่ชาย บ้านหลานและบ้านไอ้น้องดา นี่แหละ ดูข้าว ดูการตากข้าวก่อน
ไอติมเลยลูกเอ้ย
สองแดดก็พอแล้ว
เจ้าปัดพัดลมได้
สองแดดก็พอแล้วตากข้าวอ่ะ
พรุ่งนี้ก็เก็บหมดพี่เต้า
เอาทิ้งเลย เออ กินเสร็จแล้วก็ให้ยายตลอดแหละมึงอ่ะ กินเสร็จก็ไม่มีปัญญาไปทิ้งเรามีแต่ยายอ่ะแหละ ไปนอนไปหากินนมนอนไปเร็ว
มื่ออื่นก็เก็บได้แล้ว
จะไปไหนอีก ไม่ต้องเลย
ยายอยู่นี่ เฮ้ เอาของยาย
กีตาแต่ยายเนยเลยได้เหรอ
จ้า โย้ย โอ้ไม่รู้หรอกลีโอแมคโครไปไหนหรอกโอ้ได้นะ
เออ อย่าไปเอาของเขาเขาจะนอน
โอ้ยอย่าเถื่อปากพี่ตู้ได้นะ
เด้งเตะปะดิวแดงรถตกหน้าเตะ
แต่มันในใจก็เก็บระบาดจึงวิรุณเนื้อรูปจริงวิจารณ์เท้าเวียไปคลายคลัง
เด้งตัวตราไปเธอคลูนคอเนาะไปเธอโอนยมผางเอ้ย เออ
นอนนอนนอน
เราไปเธอคลูนเธอคลูนเวียคอผางเอ้ย
ไปนั่งนั่งนั่ง
เออ
นี่ว่าจะพัดลมเต็มเต็มพัดลมอย่างนี้
โอ้มันนี่แดดแห้งดีแดด
มันมันทำยูโรร้องไห้ด้วยมันก็รีบหนีดิ
ลองต้องเราเราสายต้องยันตกเนาะ ลองเสียบสายนี่จะเห็น เสียบลงไปได้ตัว
มามามานอนดีมา ไหนว่าง่วงนอนไหนว่าง่วงนอ้นนอนนอนนอน
บุกกันเป็นแท อาบีบีนอน
นอน
เสียบใส่กางเกงมาถอดออกเป็นไม่เสียบ
เร็ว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 ถอดออกสายมันรัด ไหนกางเกงหนูอยู่ไหน
ยังมาไปลืมซะหนู
เมื่อเช้าได้เอากางเกงมาไหมทำไมเอามาแต่เสื้อ
ชาเบอร์หลัง
โอ้ยทำไมหยิบผิดกลายเป็นเสื้อเลยหยิบเสื้อมาสองถุงไม่ใช่กางเกง
เอาไปไหนมันร้อน เอาไปไหน เออ
ยกพัดลมเลยติดเลยติด
เอาไปไหน
นอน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 
เมื่อไหร่หนูจะนอน
นอนเป็นน้องสินอนบ่ได้น้องหลายคน
เออนอนเลยนอนเลยนอนตรงนั้นแหละลูกนอนไปเลยเออนอนตรงนั้นนอนไป
เดี๋ยวสิถึงน้องนอนนอน
เออนอนตรงนั้นแหละได้โดนพัดลม
นอน อย่าเล่น
เดี๋ยวให้ดามันนอนจะนอนไหม
นอนที่ก็จะมีผู้ตรงไหน
ยูโรเมื่อไหร่จะนอนพี่เขานอนแล้วพี่หรือน้องพี่
อะไรที่เอาอย่างนี้มอนที่เสื้อ
ยูโรเมื่อไหร่นอน มืดปะ
มาแล้ว
โอ้ยว่าเฟืองมาแล้ว เฟืองฟางเฟืองมาแล้ว
กินมัมนอนไปแล้วใครมา
โอ๊ต
โอ๊ตโอ๊ตใคร โอ๊ตใครลูก โอ๊ตใคร
นอนไปลูกนอนไป
โอ๊ตใคร
โอ๊ต
นั่นแหละของใคร
อ่ะอ่ะกินนมกินนมอ่ะด่าด่าด่า
โอ๊ต
โอ๊ตใคร
ด่าโอ
ด่าให้เลยไม่ได้
้ด่าเอ้ยคนเก่งคนเก่งคนเก่งของย่าโอ้คนเก่งของย่านอนนอนนอน
รถรถมันไม่ใช่โอ๊ตรถ
โอ๊ตโตะ
เออรถ รถใคร
ย่านอนไป
โอ๊ตแตะ
นอนนอนนอนตุ๊กแกเอ้ยตุ๊กแก
เออ
ตุ๊กแกเอ้ยตุ๊กแก
ไปไหนมันร้อนไม่ต้องไป ใส่รองเท้าด้วย
แกเอ้ยตุ๊กแก
จะรีบอะไรวะ
โอ้ยมือนี่
น้องมาตัดเล็บก่อนมา
มันขามันร้อนมานี่เลย โอ้
ตุ๊กแกเอ้ย
โอ้โอ้โอ้ แม็กยูโร
แกเอ้ย
ขามันร้อน มานี่
ตุ๊กแกเอ
โอ้ใส่รองเท้าก่อนลูก โลไม่ใส่รองเท้าก่อนเร็ว
้ย นอนไปบีบีนอนไปลูกอาบีมอาบีมมันกินนมบ่ไปเจ้า
เด้นมขวดมันส่งมาตรง
กินบ่ขวดนึงเลย
วิ่งเลยวิ่งเลยมันร้อนวิ่งเลย วิ่งไปไกลๆเลยไป มันร้อนอย่าไปยืนตรงนั้นมันร้อนขา โอ้ย รองเท้าก็ไม่ใส่
นี่นี่ให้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 ดิวตัดให้แน่น่ะมันเห็ดยาวๆตัดมือเหิง
เอาเมื่อไหร่จะนอนน่ะสาวสวยอ่ะ
ให้เบิ่งเอามาเบิ่ง
ใครตัดให้
ผู้ใดตัดให้
โอ้ครูโรงเรียนนะโอ้ครูโรงเรียนที่ใจดีเถอะเนาะ
คุณอ้อตัด
ไปนอนเลยนอนเลย
มือพร้อม
ตัดเม่นดิว
อยากอายอยากอายอยากอายตัดแล้วตีมือพร้อมบ่ ผู้ตีบ่ ผู้อ้อตัดให้
คลากันตรุบ
พออ้อนะตัดให้
เฮียเต้ยอิโนอิโนครูครู
พออ่อน
เนี่ยตาดูตามันดิ
ปัดโอน
ตามันจนๆนั่นแล้วน่ะน่ะ เออ
ให้เบิ่งให้แม่เบิ่ง แม่สิตัดไปเห็นให้เบิ่งให้เบิ่ง ตัดมาหึงพออ้อตัดให้มาหึง โอ้ตัดให้นี่เด้ลูกใหญ่ๆ อันนี้บ่ได้ตัดให้เบิ่งข้างนี้
และเดี๋ยวไปหานอนเหมือนกันแล้วรำคาญ
เออเอามามือมาเบิ่ง
อืมรำคาญหลานแล้ว
นี่นี่นี่ก็ตัดคือเจ้านิ้วนี่บ่ตัด
อ๋อดูยโทรศัพท์แม่ใจเนี่ยโทรศัพท์แม่ติ้งห้างดอกเสียปัญหา
เอาไปให้เย็นนะดิวตัดให้ น่ะดิวตัดให้หัวหัวปูมือน่ะดิวตัดให้มันในหัวปูมือน่ะเอาให้
เด้งไอ้ชัดบุกละ
ถ้าไม่ไม่เองถ้ามันกดมือ
หน้าตัดให้ซะ
จะไปดูกับยอมชาโนชาชาถ่ายติงสบอย
ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะดิวตัดให้ให้ตัดให้ร้านก่อน
เก้า
เอออย่าไปถึงน้องเด้อ
บรรยากาศ
อย่าอย่าอย่าถึง
แดดเปรี้ยง
อย่าถึงน้องนะ เย็นดีเนาะแต่นิดเงินเลย